เดี๋ยวค่อยค่อยกิน น้ำมะพร้าวหลังจากเสร็จพิธี หวาน ได้ค่ะนี่เขาให้เทพเทวากิน เราเรากินเรากินไป แต่ถ้าแบบถ้าแบบเทเนี่ย มันก็ไปกินได้กินเลยกินเลย คือสิ่งคือ แต่นี่เขาให้แม่ธรณีเรากินได้ถ้าไม่ธรณีกินได้ ใช่ไหมกินอย่างตัวไม่ได้
วันนี้ยัง
ตั้งแต่มาวันนี้
ไม่ได้นะ ไม่ได้
ถึงว่าทีเดียวนะ
ต้นไม้ผักไม่ได้
ไหว้แม่ธรณี
อ๋อไม่ได้
หมาหมาหมาเฮ้ย
ไม่มันลงตัวไม่ได้
ใครเอาหมาออกหน่อยนะคะ
ไป
ดูดิมันวางตัวแบบเดี๋ยวดูข้างหน้าดิ
พอดีแล้ว
ดูข้างหน้าหน่อยดิ ได้ใช่ไหมคะท่าน อืม อีกครึ่งชั่วโมง
อันนั้นของสารเล็กไหมปู
ไอ้เพิ่งเห็นอันเนี้ยที่มาวางเหรอ
เออใช่ใช่
อืม
ถึงเลิกเดี๋ยวค่อยเคาะ
ผมก็สบายเนาะลงเรียบร้อยแล้ว รักษาชีวิต
พี่โชว์แอคเดี๋ยวเสาหล่นนะนะ
ไม่รู้พี่โชว์หล่นหรือฉันจะหล่น
ระวังโดนเช้า
ห่วงแค่เสาอะ
ไม่เลยหลักเสาคนยึดแล้ว
ไม่ได้หวังพี่โชว์เลยนะ
ไม่ไม่ได้ห่วงพี่โชว์ห่วงห่วงเสาอย่างเดียว
หงายท้องลือมัน หงายท้องเรื่อง
ตั้งแต่มีพลังนี่แหม
ตั้งแต่ตั้งแต่เมียไม่ต้องให้ทำให้นี่ <laughs> มีพลังขึ้นเยอะว่า
ไม่นะเขาไปกินข้าวแล้วไง บอกไม่น่าตอนถ่ายแล้วพี่เอียงเอียง หิว ที่ไม่มีคนกินข้าวเช้าเนี่ยกินประมาณเจ็ดโมงนี่ก็ยังหิว
เจ๊ก็กินข้าวเช้าบวกกาแฟด้วย
แต่ไออีเอ็นอินไอติมจ้า
มา มันมันคือ ได้ได้ ช่างเขารู้ใช่ไหมจะได้เอาไม้มาแล้วก็ตัด เรียงอ่ะ ก็เฮเมธเฮเมธคนเลือกก็มีเจ้าของเฮเมธ อ๋อแสดงว่า test แล้ว ตรวจสอบแล้ว ท่านบอกแสดงเก่ง คำนวณ
อืม
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้กะอะไรเลยปู่หยิบมา
อืม
ไม่รู้เลยว่าจะพอดีหรือไม่พอดี
ท่านพาไปเลือกเองเลยก็มั่ง
<laughs> ครับ
เหมาะเจาะขนาด
บอกบอกปู่ถ้างั้นขอได้บ้าน ขอขอได้บ้านที่ได้พอดี
เดี๋ยวเขาให้เอง แต่เขาให้เอง
ไม่ใช่ขอได้บ้านที่พอดีตัว อันนี้คือ
วันนั้นก็ได้เนี่ยที่ถามมาวันนั้นได้ใช่
ฮะ
ก็ได้แล้ว
บ้านอ่ะ
ทำไมนะ
บ้านหลังใหม่อ่ะ
ขอได้บ้านที่เฮงเฮง
เออวันนั้นที่ถามเนี่ย
จะเล็กจะใหญ่ก็เฮง
ไม่ใช่เฮียเลือกมาพอดีเหรอขอให้ได้ที่ได้บ้านที่พอดีตัวทั้งนั้น
ไว้ไว้ตรง
พอดีเป๊ะ
พอดีค่ะ
จระเข้ก็พอดีทุกอย่างพอดี
ไม่ไม่ไม่เล็กเกินไป คือคือถ้าเล็กเกินไปก็ดูแบบแบบไม่ค่อยขลัง ไม่เล็กเกินไปก็ดูไม่เหมือน
ทุกอย่างลงตัวหมดเลยอ่ะแม้แต่จระเข้อะเฮียพอดีเป๊ะกับฝาเลย
จริงเหรอ
อืม
จระเข้เข้าด้านข้าง
ตรงพาดผ่านศาลพอดี สวยเลย
เขาชอบไหน เขาชอบเขาชอบเทวดา
เทวดาก็พอดี
ทุกอย่างลงตัวปู่ยิ้มเลย
ยิ้มเลย
เก่งมาก
สาธุ โอ้คนเลือกมาเก่งมากเลยอ่ะ
เป๊ะใช่ไหมเป๊ะ
วัดขนาดกันมาก่อน
ไม่อะ
ไม่วัดอะไรเลย
โชคดี
หยิบมาว่าน่าจะประมาณนี้ประมาณนี้
ปู่ ปู่จูงมือไป หยิบมาเลย
อ้าวขนาดที่กุ้งเลือกอันเนี้ยยังอยู่ในนิมิตเขาเลยแล้วพอโทรคุยกันถ่ายรูปไปบอกเอ้ยตรง พี่กุ้งก็อยากได้อย่างนี้
อันนี้พี่ก็เลือกเองหมดว่ามันจะได้ตรงกับจุดที่ต้องการ ลุกอะค่ะ
ลมมันเย็น
แล้วแค่ขนาดหางยังพอดีค่ะเลยอ่ะ
อ่าไม่เลย
เดะเลยนะ
เลยอ่ะ หาอะไรจ๊ะ
หางหางท่านหางท่านมาพอดีชนตรงนี้
ใช่ถึง
ตาย
มันยังไม่ตาย
ที่ไหน
ไม่เป็นไร
แมนแมนข้างผูก ที่พื้นนะครับ
เช้าโดนต่อยไปสองทีแล้วเออแล้วเก็ตทีไหม
เดี๋ยว
ไปแล้ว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  เช้าโดนไปสองดอก
หายหรือยังคะ แสดงว่ายายถูกลากซะ
สองต่อ
ตอนลุกขึ้นมา
เออใช่ใช่อะไรว่าสองต่อมันจะมีอะไรสองต่อจำไว้จำไว้
เอาอีกต่อไหมสาม
เก็ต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 
สองต่อ
ได้เบิ้ลได้เบิ้ล
สองต่อ
ไหนเอาเอาอีกสักต่อไหม
ไม่เจอนะเนี่ย
แม่นะ
เห็นว่าดำมือดำไปหมด พ่อปู่บอกให้สามสิบเก้าล้าน ไม่ได้ให้ซื้อสามสิบเก้าล้าน
จะลืมถามว่าพ่อปู่งวดนี้หรืองวดไหน
ปู่ยิ้ม
พวกมีเรดาร์ไม่ได้หรอกปู่ให้ได้แต่เจ้าไม่ได้หรอกอืมแค่นั้นแหละ
ต้องเข้าสักงวดนึงแหละ
งวดนี้เลยไม่ต้องรอ
วันนี้ชอบอะไรก็บอกนะเดี๋ยวโทรไปตอนสนัด
เอางวดนี้
เรื่องเลขนะ
โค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  เอาเด็กว่าเด็กว่าเออน่าจะใส่
ล้มล้มไป
แล้วมารับนะ
มารับ
ไม่หยุดด้วย
ลมแต่ตรงนี้อ่ะลมแต่ตรงนี้ตรงนี้
ลมแห่งความร่มเย็น
เห็นไหมเห็นไหม
ป้าขนลุกเลยเนี่ย
มาแล้ว
นะ
มาไม่หยุดเลยไหม มาไม่หยุดเลยนะเนี่ยโอ้โหมาแล้วค่ะ
ทำไมขนลุกขนลุกขนลุก
เนี่ยตามตามมันนั่งนั่งอยู่นะ
เออไกล
เราเทวดาเริ่มมาแล้ว
ท่านมา
มามา
อวยพร
อวยพร เอ๊ะเสียงตบมือไหมเสียงตบมือ เสียงตบมือ จะดูฝั่งนู้น
มาจากข้างบนข้างล่างไม่มีลมดู ดู
น้
น้ำฝั่งน้ำดูฝั่งนู้นน้ำนิ่งมากเลย
เป็นแก่เนาะ
เออ ความไม่กระดิก
ตรงนี้
ตรงนี้หมดเลยตรงอื่นไม่ไหว
ข้างใน
เนาะ
ต้นมะม่วงนั้นก็ไม่ไหว
ทางนู้นต้นไม้นิ่งสนิท
ตรงนี้ยังมีตรงนู้นคือรอบเนี่ยรอบวัด รอบวัดรอบวัดเห็นไหมรอบวัดมันเป็น เนี่ยแค่รอบรอบวัดนี่กระดิ่งนะ เฉพาะรอบวัดเนี่ย
เหมือนอย่างเงี้ยเหมือนอย่างเงี้ย
เห็นไหมสังเกตไหม เนี่ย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 นะ มันลงมาอวยพร
ดูทางนู้นไม่มีลมเลย
น้ำ เห็นไหมเห็นน้ำออกมาเลยนะมันซึ่งเรายังไม่ได้คนนะ แค่เจอแบบนั้น ลอยมาแต่ก่อนที่จะลอย
ขนลุกทั้งตัว
เดี๋ยวที่จัดได้ใช่ไหม
เข้ามาติด
ต้องติดกัน ที่มีค่ะอันนี้อันนี้เราติดนะ
ไม่อยู่เลย
แล้ว
เนาะ
สวย
ไม่ติดก้นอ่ะ
เงียบเลยนะเห็นไหม ไม่หยุดนะไม่หยุด ติดไปก่อนนะให้มาติดรอบ
อ๋ออย่างนั้นเลยติดก้นจะดูสวย
เดี๋ยวเอากาวยิงก้น แรงขึ้นนะ
ทำไมแรงขึ้นเรื่อยๆ
แรงขึ้นนะเนี่ย
น้ำนิ่งสนิท
น้ำนิ่ง
ดีใจ แสดงความดีใจ เทพยดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์โอ้
แรง กลิ่นมาเชียว